ดอกหญ้านะ นกไม่ยอมหลับยอมนอนเลยดูสิ จะสี่ทุ่มอยู่แล้ว อันนี้คือดอกหญ้านะเพื่อนๆนะ ข้างบ้านนี้แหละ ไม่ต้องปลูก ถอนทิ้งไม่หวาดไม่ไหว โอ้ ผึ้งผึ้ง มันเกิดเองตามธรรมชาติ ถอนไม่ไหวเนี่ย ไม่มีเวลาถอน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ สวยเหมือนกันเนาะ ถ้าดูดีเขาสวยนะเนี่ย รู้ไหมเพื่อนๆว่าดอกอะไร ดอกสะระแหน่นะสะระแด่ที่เป็นสีม่วงอะ ป้าถอนมันจะหมดแล้วล่ะ เหลือหย่อมเดียวเนี่ย ป้ากินแล้วแพ้ก็เลยไม่เก็บไว้ก็เลยถอนหมดเลย ก็เลยไม่เห็นผีเสื้อ <laughs> ปกติผีเสื้อจะชอบนะ ดอกสะระแหน่ มาเป็นฝูงๆเลย ก่อนหน้านู้นป้าก็ปลูกเต็มเต็มหมดแถวเนี้ย เต็มไปถึงถึงทางนู้นละ คราวนี้มัน มันเยอะจัดอะ ป้าก็เลยโละทิ้งปลูกสตรอเบอรี่แทน